ด่วนพิเศษ 40 สุราษฎร์ธานีสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีรถไฟนครปฐม วันนี้ 40 พ่วงมาด้วยกันทั้งหมด 4 ตู้ครับ ปกติพ่วงแค่ 3 ตู้ วันนี้ด่วน 40 พ่วงยาวผิดปกติ ปกติพ่วงมาแค่ 3 ตู้ ออกสถานีนครปฐมไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีรถไฟศาลายา บางบำรุ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์